ครับผมชื่อยูนะครับสรัญพิสิทธิ์อารีนะครับ เรียกว่าใช้ดีกว่าครับเพราะว่าเกิดตรงยุคนั้น คันแรกก็จะเป็น E30 2 ประตู M Technic ของยนตกิจรุ่นนั้นแล้วก็จากนั้นมาก็เป็นเปอร์โย309ครับแล้วก็เลิกล้างห่างหายไปจนเพื่อนแนะนำอีกทีนึงบอกว่ากลับมาเล่นเหอะ ก็เลยเนี่ยครับกลับมาเริ่มมาเล่นคันแรกที่กลับมาเล่นเลยก็จะเป็น S15 ครับแล้วก็ตามด้วย S13 คันนี้ ตัว S13 เลยจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเป็น full body ที่เป็นหลังคาแข็งเนี่ยจริงๆไม่สนใจเลยครับที่ชอบจริงๆก็จะเป็น R32 แล้วก็แต่พอมาเจอคันนี้เนี่ยชอบที่ว่ามันเป็นรถเปิดประทุนแล้วก็ตรงคอนเซปต์ที่ว่าในชีวิตอยากได้รถเปิดประทุน เพราะเมื่อก่อนเคยอยู่เมืองนอกแล้วใช้รถเปิดประทุนก็เลยชอบ feeling ที่เปิดประทุนครับ คันนี้ก็ไปจีบรุ่นพี่ครับจีบอยู่3 ปี เจอหน้ากันจนทุกวันนี้เป็นเหมือนญาติกันไปละเข้านอกออกในได้กว่าจะยอมขายให้ ครับเขาก็ขายให้มาโอ้ได้มาปุ๊บเลยเนี่ยนะครับก็อย่างแรกเลยก็เปลี่ยนไฟท้ายก่อนเลยครับเปลี่ยนไฟท้ายแล้วก็ไฟเลี้ยวด้านหน้า เปลี่ยนพวงมาลัยเพิ่มคอพวงมาลัยเพราะเดินว่ามันนั่งแล้วมันชิดมาก เปลี่ยนกระจกมองหลังนะครับหัวเกียร์ให้มันตรงยุค เนี่ยแหละครับ ตอนหลังมาสุดท้ายสุดเลยก็จะเป็นเบาะกับล้อที่เห็นอยู่เนี่ยครับใช่ครับเป็นแกมไลท์18นะครับหน้า9หลัง10ครับมันก็จะยื่นๆหน่อยแต่พอรู้สึกว่ามันใหญ่ไปนิดนึงแล้วทุกคนก็บอกว่ามันควรจะเป็น17เพราะในยุคนั้นมันก็จะเป็น17ผมก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนมาเป็น17เนี่ยครับ ใช่ครับคันนี้ก็เป็นซินเวีย ธรรมดาเนี่ยแหละครับแล้วก็ Autech เอาไป ดัดแปลงเป็นตัวเปิดหลังคาในโลกนี้ถ้ารวม 200 SX 240 SX เนี่ยผมคิดว่าทั้งหมด Production ทั้งหมดน่าจะอยู่ประมาณที่600 คัน นะครับตัว Autech จริงๆเลยเนี่ยตัวโลโก้ KS เนี่ยจะเขียนว่า Autech แล้วก็ตัวด้านหลังก็จะมีสติกเกอร์ Autech เป็นตัวใสแล้วก็มีสปอยเลอร์ท้ายที่มีไฟเบรกตัวกลาง ครับอันนี้ก็จะสมบูรณ์แบบ จริงๆสปอยเลอร์ผมซื้อมาแล้วแต่ยังไม่ได้ติด ยังไม่ได้ทำ Silvia S13 เนี่ยครับมันคือ 32 R32 ย่อส่วนถ้าชอบ R32 แล้วไปไม่ถึง R32 S13 นี่ก็เป็นตัวเลือกที่ดี performance สมรรถนะดีช่วงล่างก็ได้ถ้าเกิดว่าเซ็ตเป็น จะหารถสวยๆก็ต้องมาเก็บ นิดนึงครับ ค่อนข้างหายากนิดนึง S13 ในประเทศไทยปัจจุบันนี้
เรื่องอะไรครับ
อะไรก็สำหรับคันนี้หายากมากครับยังมีหลายๆส่วนที่ยังไม่ complete 100% ตอนนี้ก็พยายามหาไล่เก็บอยู่เช่นยางระหว่างประตูตัวที่ปิด กระจก ด้านหลังพวกขอบยางต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากมากๆเลยปัจจุบันตอนนี้ก็ กำลังพยายามหาอยู่ครับเพื่อให้มันสมบูรณ์ที่สุด เจ้าของเดิมบอกว่า มีคันเดียวในประเทศไทย แต่ว่า คุยกับเพื่อนที่ทำอู่บางคนก็บอกเฮ้ยเมื่อก่อนมีเยอะแยะอันนี้ผมก็ไม่ทราบแต่ณปัจจุบันเนี่ยเท่าที่ผมเห็นเนี่ยมีคิดว่าน่าจะเป็นคันเดียวในประเทศไทยครับ ตั้งแต่ใช้มายังไม่เจอนะครับแต่ถ้าเปิดประทุนไปมหาลัยผมว่าอย่างอื่นจะสิงเอานะครับไม่น่าจะใช่ผีแล้วครับ คือรถคันนี้ไม่มีผีสิงนะครับเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาเพื่อความสนุกแล้วก็ถูกกระจายไปในสังคม จนทำให้ทุกคนคิดว่ามันมีผีสิงทั้งที่ มีคนขับมอเตอร์ไซค์เคยขับมาถามว่าพี่คันนี้ใช่ไหมว่าเป็นรถผีสิงผมก็บอกว่าไม่มีนะครับผีไม่สิงครับ อย่างอื่นสิง ครับก็สำหรับแฟนๆที่เล่นรถ 90 ทุกท่านนะครับถ้าเกิดเจอกันที่ปั๊มหรือเจอกันที่ไหนก็ทักทายขอดูได้นะครับยินดีครับให้คำแนะนำพอที่จะแนะนำได้ครับผม